สวัสดีค่ะแนะนำชื่ออีกครั้งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาดามกอล์ฟออร์แกไนเซอร์อีเวนต์นะคะ วันนี้มาดามกอล์ฟก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มางานประกวดมิสแกรนด์อันดับแรกก็ต้องขอชื่นชมพี่ณวัฒน์มาก ๆ ที่จัด MissGrandThailand แล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์ที่ยิ่งใหญ่จริง ยอมรับที่มาดูมิสแกรนด์ของพี่ณวัฒน์เนี่ยยอมรับเรื่อง production ว่าท่านจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกปีเห็นแล้วยิ่งใหญ่อลังการ แล้วปีเนี้ยที่ต้องชื่นชมจริง ๆ ก็คือชุดประจำจังหวัด เห็นแล้วอึ้งทึ่งสุดยิ่งใหญ่อลังการและถูกใจหลาย ๆ จังหวัดค่ะ ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนจะได้ก็รุ้นทุกจังหวัดนะคะว่าชุดประจำจังหวัดทำได้ดีมาก แล้วน้อง ๆ ในใจมีหลายคนค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าปีนี้ MissGrandThailand เนี่ยที่ได้เนี่ยรับรองว่าสมกับตำแหน่งแน่นอน แล้วก็เพราะว่าพี่ณวัฒน์น่ะได้ training แล้วก็อบรมเด็กมาตลอดเนี่ยเด็กจะเก่งมากแล้วก็เหมาะที่จะไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์แน่นอน แล้วก็ขอชื่นชมเวทีมิสแกรนด์ค่ะ ว่าจัดได้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกปีค่ะ แล้วคุณน้องว่าไงบ้างคะ
อ่ะเป็นไงบ้างแนะนำชื่อก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนภัสนะคะนภัสราพนารักษ์รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สิงห์บุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ให้กำลังใจเพื่อนๆที่ชิงชัยวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจก่อนค่ะ แต่ปีหน้าๆ เอ๊ะ จะเป็นของหนูหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะคะทุกคน
ได้เลยค่ะเอามาทำให้กำลังใจน้องๆวันสุดท้าย
ค่ะ
final ก่อน
ค่ะน้องๆ คือจริงๆ มาดามก็เห็นมา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยน้องๆ ก็ทำดีทุกคนเราเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยทำได้ดีที่สุด ขอให้น้องๆ ทุกคนตั้งใจนะคะ เพราะว่ามิสแกรนด์ปีนี้รับรองว่าถ้าได้ตำแหน่งนะพี่ณวัฒน์เนี่ยมีงานให้สุดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมน้องๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ สู้ๆ ค่ะ
อ่ะอัปเดตผลงานล่าสุดกิจกรรมที่วังพญาไทเป็นไงบ้างคะ
เอ่อล่าสุดเพิ่งจัดงานที่วังพญาไทไปก็เรียบร้อยดีนะครับ เพราะเซเลบริตี้เนี่ยมาเดินแบบยิ่งใหญ่อลังการรวมถึงคุณแพนเค้กอะไรเนี่ยเพิ่งเสร็จไปแล้วก็เร็วๆเนี้ย ในเดือนหน้านะคะ ก็จะได้จัดงานยิ่งใหญ่กับเอ่อ ซี อี โอ กุ้งนะคะ คุณปวีณาบำรุงรสก็คือแมนฮันโลค่ะ เป็นเวทีของนายแบบนะคะ แต่ระดับประเทศรู้สึกจะมาเมืองไทยประมาณเอ่อสี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกค่ะ มาประกวดที่ประเทศไทยนะคะ ลองฟังข่าวดูนิดนึงนะคะ แล้วเดือนหน้าก็จะมีงานหนังสือ Cat Award ค่ะ เป็นงานพวกวัยรุ่นมาก ๆ เลยของหนังสือ Cat ค่ะ